คือแก่ คือคือเริ่มละ
อันนี้หมายถึงคนอื่น
อ่า
อย่าว่าแฟนคลับพี่สินะฮะ
โอ้
โอ้แรง
นะคือจริงๆง่ายๆก็เริ่มออกกำลังกายนะครับเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพที่เราสูญหายไป
ฟื้นฟูสมรรถภาพ
ถูกต้องครับ
โอ้ต้องฟื้นฟูแล้ว
ทุกอย่างมันได้หมดนะ
ค่ะ
แล้วแล้ว
พูดเนี่ยมันสื่อ
ค่ะ
มันจะส่งผลไปถึงสุขภาพจิตด้วย
ทุกอย่าง ถูกต้องนะฮะแล้ว
อ๋อ
แล้วทีนี้เราก็จะปึงปัง
ก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กลับมาเรื่องนี้
กลับมาตลอด
อะไร พี่รุ่นกับพี่เซนไม่เข้าใจครับเพราะเราเราสองคนโสดนะเราเลยไม่รู้
ครับผม
ถ้าเกิดถ้าเกิด
แปลไม่ออก
เราเรายังโสดนะ
โอ้โห กล้าพูดเดี๋ยวพาไปพารากอน
โอ้ย
อ้าวพาไปทำอะไรครับ
ครับผมไปเดินช้อปปิ้งครับ
ง่ายๆก็คือเอาง่ายๆว่าเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับตัวเอง
อ่
ค่ะ
แล้วก็มีคุณภาพดีราคาไม่แพง
า
อ่า
ใช่ต้องใส่ใจหน่อยเนาะ
ครับมาวันนี้มาทำอะไรก็นั่นแหละคิดเอาแล้วกัน
แน่หนวดเนิดโกนบ้างไหมมีใครโกนให้
โดโกนสิ
ต้องโกนเอง
ต้องมีคนโกนให้ด้วย
มีคนโกนให้หรือ
มีคนโกนให้
เอ้ยเหมือน
เปล่า
คนโกนให้มันแปลก
โกน เหมือนโกนผมไฟ
คือ
โกนจุก
ๆแต่ต้องบวช
คือ คือฟุกจะบอกว่าหนวดที่หนวดที่ปากเนี่ยนะฮะโกนเองนะฮะแต่หนวดที่อื่นผมผมไม่รู้นะฮะ
เอ อ
พี่คนคนเรามันจะมีหนวดที่ไหนเยอะแยะ
เรามีที่อื่นเรามีหนวด
ถูกต้อง
โอเคค่ะนะคะก็เป็นการดูแลตัวเองจากสามหนุ่มนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะให้สามหนุ่มค่ะอยาก
โกนหนวด
ยังค่ะ
เอาไม่ใช่ โกนมาแล้วครับ
จะเอาเลยเหรอ
แหม โกนแล้ว
ยัง แม่ให้สามหนุ่มเนี่ยจับรายชื่อผู้โชคดีเพราะว่าเราให้สาวๆเนี่ยเขาซื้อสินค้า
ครับ
P and G มาแล้ว
ครับผม
แล้วก็จับรายชื่อผู้โชคดีมาร่วมทีมของตัวเอง
ครับ
ทีมละสองคนอ่ะจับรายชื่อเลยค่ะนะคะ
เอาแล้วถ้าเป็นหนุ่มๆซื้อมาไม่ได้เหรอฮะ
ได้ค่ะหนุ่มก็ซื้อยินเล็ตได้ค่ะนะคะ
ครับ
อ่ะ
ลองดูค่ะ
อันนี้อ่านชื่อเลยนะครับ
ไม่ไม่ พอดีมันมืด
อ๋อ
อ๋อถอดแว่นก่อนก็ได้ค่ะ
ใครปิดไฟครับ
มาดูสิคะว่าใครจะอยู่กับคุณนุชสองค่ะสองค่ะอ่าอย่าเพิ่งอ่านก็ได้นะสองนะ
มา
ข้างหน้าจ๋าเขาบอกว่าข้างหน้าเนี่ยข้างหลังเขาแบบคอคอจะเคล็ดอยู่แล้วข้างหน้านั่งลงได้ค่ะข้างหน้าเมื่อยก็นั่งได้ค่ะเออนั่งเลยค่ะ
เดี๋ยวรอคอนเดี๋ยวรอคอนเสิร์ตค่อยลุกขึ้นนะฮะ
นั่งเลยนั่งเลยเอ อนะ
แฟนคลับสีส้มครับสีส้มอยู่ไหนครับสีส้ม
ข้างหลังคอจะเคล็ดแล้ว
ยาก
ไหนนะสีส้ม
หลายๆจุดมี
นั้นสีส้มต้องบอกว่าเราไม่เจอกันนานมากนะครับเพราะว่า
นั่งเลยค่ะ นั่งเลยค่ะข้างหลังถอยนิดนึงได้ไหมคะ
รุดไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกับสีส้มเท่าไหร่นะฮะ
ถอยนิดนึงจะได้ข้างหน้าจะได้นั่งได้
คิดถึงคิดถึง
คือตูดใหญ่มากขอถอยพื้นที่หน่อย
ว้าย ไม่ใช่
ขอพื้นที่หน่อย อ้าวจับมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ครับผม
จับมาแล้วเริ่มจากเส้นก่อนก็ได้เส้นแฟนคลับที่จะมีโอกาสในการร่วมสนุกคือ
ครับผม พี่วิรักรุษครับผม
อ้าว
ไม่ค่อยจะรู้เลยว่าเป็นแฟนคลับใคร
ไม่รู้เลยครับว่าเป็นแฟนคลับพี่รุษ
มีส่ง
แล้ว
อะไรนะฮะ
จดหมายรัก
ก็
อะไรนะฮะพี่วิรักตุ๊ดเ
พี่รักรุษครับรักรุษ
รุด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 
เอาเอาชื่อวี
รุษ อ่า
โดนเล่นตัวเอง
<laughs> แล้วก็คุณสาวิตรีพี่ไก่ครับ เอฟ ซี พี่ฟุ๊กครับ
เอาล่ะนะคะ
ครับผมของฟุกนะฮะพี่
ค่ะ
พี่เกดครับวงเล็บรุดนะครับผม แล้วก็ คุณกันนะครับ เอฟ เอฟ ซี ครับ
อะไรนะ เอ เอฟ ซี
เอฟเอฟซี
เอฟเอฟซี
เอฟ ซี
อ๋อ
เหมือน เอฟ เอฟ เคครับ
เอฟเอฟ ซี
นึกว่า เอ เอฟทำอะไรแถวนี้
เอามาอาเดี๋ยวเรียนเชิญด้านนี้เชิญพี่วีก่อนค่ะพี่วีอยู่ไหนคะพี่วี
พี่วิครับวิ
พี่วิพี่วิเชิญเลยค่ะพี่วิ
อ่ะของเราบ้างนะครับสุชานันจงนอกนะครับนัน
อยู่ไหนคะ
ไหนนอไหนนอ
มาเลยค่ะทำหน้าเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอะค่ะ
เชิญนะครับ คนต่อไปนะครับ อี เอ ศูนย์แปดครับ
ดีใจดีใจ
อ่ะ สวัสดีครับ
อ้าวแต่กี้นี้เราเราเจอกันแล้วใช่ไหมฮะที่ขึ้นมาสะบัดผม เอาเราเราให้ใครดี เอาถือเออเราต้องให้คืนเขาใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ครบหรือยังคะครบแล้วด้านนี้ครบแล้วของคุณรุ่นไม่มีใครมาคู่ด้วยเหรอคะ
มาแล้วนี่ไงแล้ว
เอามาแล้วอ่ะอีกหนึ่งท่านละคะ
แม่โอเคครบแล้ว
อ้าวครบแล้วค่ะ
อ๋อ
อ้าวอ้าวแหม
อ่ะเชิญเลยค่ะ
ทำทำเหมือนกับว่าพวกเราจะเอามาเชื่อซะอย่างนั้นเดินมากอดกันร้องไห้ห่ม
เอาสวัสดีครับ
เอาละค่ะกติกาของเรามีอยู่ว่า
สุดยอดมากครับ
ยังค่ะหัวหน้าทีมคือเดอะสตาร์ทั้งสามคนก้าวออกมาก่อนเอาล่ะนะคะ
ยังครับ
ลูกทีมอยู่ตรงนี้นะคะ หัวหน้าทีมเนี่ยพอหยิบแผ่นป้ายไหนปุ๊บลูกทีมจะต้องช่วยกันร้องเพลงที่ขึ้นต้นด้วยคำนั้นสมมุติ
อีกแล้วเหรอฮะ
ค่ะ
อีกแล้ว
ขออนุญาตนิดนึงนะคะ
พี่รุ้ไม่โกงนะครับไม่โกงนะ
เกมที่วีคที่แล้วเราแพ้นี่หว่า
มาสมมุติสมมุติสมมุติหยิบคำว่าเมื่อ
วีคนี้เราแก้ตัว
เมื่อเมื่ออะไรคะ
เมื่อไรเขามาฉันจะไป
อ่
เออ
จบเลยเหรอ
าอันนี้เพลงเหรอ
เดี๋ยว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 
อันนี้เพลงเหรอคะ
เพลง จริงๆมันกลางเพลงป่ะ
อันนี้กลางอันนี้จะจบแล้วไงกลางเพลงกลางเพลง
อ่ะตอนนี้หัวหน้าทีมเราจะเริ่มจากทีมที่อายุน้อยที่สุดนะคะหัวหน้าทีมที่อายุน้อยที่สุดนะคะเชิญเลยค่ะ
มาเลยครับมาเลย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 
ค่ะค่ะค่ะเชิญเลยค่ะไม่ไม่ไม่วิ่งมาเลยมาเลย
พร้อมยังครับข้างล่างพร้อมยังฮะ
พร้อมแล้ว
พร้อมนะ พร้อมนะ
หนึ่งแผ่นป้าย อะไรคะ
เอาไงดีอะ พร้อมยังครับโอเคพร้อมแล้ว
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ พร้อมค่ะ เปิดมาเป็นคำว่า ฉันให้เวลาห้าวิค่ะหนึ่ง สองให้รุ่นช่วยบอกได้ค่ะบอกได้ค่ะช่วยบอกได้ค่ะฉันฉันคือคือกินข้าวตอนเช้าอะค่ะสองแล้วสาม
ไม่ใช่
อ่ะอ่ะ
ฉันไม่มีวันที่จะรับสายเธออีก จะหลีกหนี
เอาล่ะรู้แล้วว่าเพลงใครเฮ้ย
ถือว่าถือว่าเลือกเพลงได้ดีมาก
เอ๊ะใคร
โอเค
เป็นเพลงดังนะเพลงเนี้ย
แม่ อ่ะฉันไปแล้ว
ถูกต้องครับนักร้องหล่อมากครับ
สุดๆครับ
สุดยอดนะฮะ
อ้าวทีมที่สองเชิญเลยค่ะ
ครับ
หัวหน้าทีมเลือกมาแล้วเป็นแผ่น่ป้ายคำว่า
แต
ชึบเธอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหมดเวลาครับ
ยังยัง
หนึ่ง
เธอเคยรักฉันจริงๆหรือเปล่า
สอง
อย่างที่ฉันรักเธอหรือเปล่า
ได้ละ
ได้ครับใช่ใช่แต่จำชื่อเพลงไม่ได้
อ่า ได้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  อ่ะทีมที่สามหัวหน้าทีมฟลุกหยิบมาเป็น รักหนึ่ง
รักไม่ใช่
โอ้โห เพลงใหม่มาก
ฟาวครับ
เพลงทันสมัย
ฟาวครับฟาว
ทำไมครับทำไมครับ
ทำไมคะทำไมคะ
เพลงเก่าผมเกิดไม่ทันผมไม่รู้จักนะฮะ
พี่เอา cover ไงในแบบ
ถาม
อันนี้มัน
เออ
ถาม
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
เออ cover รุ่นใหม่
พี่ครับเพลงเป็นเพลงต้องบอกว่าคนทุกคนต้องรู้จักด้วยนะครับ
คะ รู้จักไหมคะเพลงนี้
ป้าจารู้จักไหมครับอ่ะไม่รู้ก็แปลกละ
อ่ะโอเคทีมนี้ต่อเลยพร้อมแล้ว หยิบเลยค่ะเป็นจากหนึ่งสอง
จาก
สาม
ก็คงไม่ดีก็ขอให้เธอจงสุขสบาย
ไม่รู้ครับไปไหนก็ไปเถอะเนี่ย
ตามความฝันของเธอที่เธอตั้งใจ
เห็นเปล่าเอาละเอาละจบแล้วรู้แล้ว
เริ่มจะมันเริ่มจะมัน
เดี๋ยว
ยาว
เริ่มจะมันจะจบเพลงอยู่แล้ว
น้องยาว
อิน
อ้าว
ยอด
อ่ะ
ทีมที่ต่อพร้อม
ครับ
คำว่ามองหนึ่ง
มองนั่นไง
สองสามสี่ห้าตกรอบค่ะ
มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้ม
ได้มอง
โอ้
อง
เพลงใหม่มากเลยอ่ะ
เพลงนี้เหมือนเคยร้องนี่นะ
มันเป็นเพลงใหม่มาก
เพลงใหม่มากเลยอ่ะ
แล้วโคตร
ใหม่จริง
พอดีคุณแม่เปิดให้ฟังผมไม่เคยฟังหรอกนะฮะ
ใหม่กับพี่เขาอีก อ๋อ อ่ะโอเค
มันได้ยิน
ชอบเลย
ค่ะ
เข้าหู
ไวเลยนะเพลงเนาะ
ตบมือให้กับทีมนี้ก่อนเลยนะคะ
เอ้ยเห็นไหมล่ะ
ครับอ่ะ
ให้เสร็จแล้วมอบรางวัลให้
เยี่ยมเยี่ยม
รับมอบรางวัลก่อน
เลยค่ะแฟนๆทีมนะคะ เหลือสองทีมแล้ว
สองคนโอบไปเลยฮะอ้วนมากนะฮะ
ข้างนี้ข้างหลังบอกต้องแพ้พี่รุ่นอยู่แล้ว
ครับ
พี่รุ่นขี้โกง
พี่โกง
อ่ะโอเค
พี่ขี้โกงเลย
โกงอะไรครับเขาเรียกว่าเป็นการเล่นเกมอย่างฉลาดนะฮะ
ด้านนี้
นั่น
อ่ะโอเคให้เซนเป็นคนนับนะ
ได้ครับ
อ่ะโอเคค่ะพร้อมแล้ว
เส้น เราจะร้องเพลงให้นายนะ
พร้อมแล้วคำว่า อยากค่ะอยากหนึ่ง สอง
ไอ้มันห้าแล้ว
ห้า
อยากจะร้อง
เอ
อยาก
อห้าด้วย
ชอบตอนท่าเปิดตัวออกมามากอยากเสียงร้อง
เราก็ได้แค่นี้ประโยคเดียว
คือแหวกออกมาที
นี่นี่คือมันเป็นมันเป็นเรื่องที่จริงมากนะแฟนคลับเนี่ยสะท้อนตัวตนศิลปิน
เฮ้ย เฮ้ย
สะท้อนตัวตนศิลปิน
แฟนคลับเองก็อยู่นั่นด้วยเหมือนกัน
นี่ไงแฟนคลับพุทธเจียมเจียมไงคือคือร้องแบบว่าก็ งี้ก่อนอยากจะ แยกใหม่
คว้าไมค์มา
ยอมไป สุดยอด ดีมากพี่
จะสื่อว่าไงจะสื่อว่าเป็นยังไงนะมันมันมัน
ฮะ มี self self เก่งด้วยอ่ามีความรู้สมองไว
มันเป็น อย่างไรเอาเป็นเซลนะครับ จริงๆจริงๆถ้าเป็นภาษาของเราคือขี้แสดงนั่นเอง
อ้าวต่อเลยค่ะ หยิบมาแล้วเป็นคำว่า
ห้า หมดเวลาครับ
ฉันหนึ่ง สอง
ฉันมาทวงของฉันคืน
โอ้โห
ฉันไม่เคยแย่งของคน ผู้หญิงเจ้าชู้
จะบอกใครหรือเปล่า
ช่วยอายสักหน่อยไหม
จริงๆต้องบอกว่าเพลงนี้ผม ผมก็ชอบนะ
ชอบ
แต่ผิดค่ายไปหน่อยวะ ค่ายไปหน่อยแต่ก็เอาอะ
ตกรอบหรือเปล่าตกรอบไหมเอาไม่ตกนะ
ของตัวเองคือถ้าเป็นถ้าเป็นฝั่งนั้นนะผมบอกว่าไม่ผ่าน
อ้าวเชิญฟลุ๊กเลยค่ะฟลุ๊กคะ
ร้องไม่ได้
พร้อมคำว่า อยากหนึ่ง
อยากอีกแล้วเหรออยากบ่อยแล้วเนี่ย
สาม
สี่
ห้าหมดเวลา ปุ๊บ
อะไร
อยากอะไรสักอย่างพี่เขาไม่ get อ่ะฟุ๊กบอกว่าอยากอะไรคะ
ฮะ
ตะกี้บอกเขาแบบอยากอะไร
ไม่เป็นไร พี่ผ่านแล้ว
คนชนะมันต้องชนะวันอย่างค่ำ ถึงแม้ชนะด้วยการนับหนึ่งก็ตาม
ทีมผู้มีหนอนครับ
เอาอะไรฮะ
จริงๆแล้วอ่ะพี่อยากให้พี่รุ้ชนะใช่ไหม
นี่ไม่ใช่หนอนแล้วครับ
ทำไมพี่ต้องจริงจังกันขนาดเนี้ย
คืออะไรครับ
ทำไมพี่พี่ต้องจริงจัง หนอนตัวใหญ่หนอนตัวแม่
อันนี้คือด้วงแล้ว
ต่างคนต่างมองหน้ากัน
แล้วทำไมไม่ให้น้องเขาร้องอ่ะ ตะกี้ตะกี้
น้อง
น้องจะร้องเพลงอะไร
น้องน้องน้องเขา น้องเขาร้องตอนสี่อ่ะพี่แต่พี่สี่ห้าแล้วน้องก็แบบ
สักวันฉันจะดีพอคือเพลงอะไร
จริงๆน้องร้องแล้วแต่พี่รุ้นับเสียงดังไง
นับเสียงดัง
ใช่
กบมันเป็นแผน
อ่ะไม่เป็นไรมีรางวัลปลอบใจให้ค่ะนะคะเป็นแพนทีนโปรวีแฮร์มาสนะคะ
อ่ะอ่ะไม่
ให้ทาง
ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้นะ
อ่ะถ่ายรูปหน่อยค่ะ ค่ะ ตรงกลางเลยค่ะ พี่ๆประกบหน่อยค่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะประกบเลยพี่เขาอยากเขาอยากอ่ะประกบเลยพี่โอกาสสุดท้าย นี่ บอกอย่าลบอย่าลบ ค่ะขอบคุณนะคะตบมือหน่อย
รางวัลสำหรับ
และผู้ชนะ
รางวัลสำหรับผู้ชนะคืออะไรฮะ
เป็น
บ้านพร้อมที่ดิน
ยังค่ะ
บ้าน
เป็นโอเล Regenerist Micro Spark
แล้วเราเราได้ทีมผู้ชนะเลิศนะครับ
เดี๋ยวนะฮะ ตะกี้สังเกตอากัปกิริยาบางอย่างของแฟนคลับรุดได้ใช่ไหมฮะ
คือไงพี่
พอบอกว่าเป็น Regenerist ปั๊บพี่แอ ส่วนน้องเขาก็
เพราะว่า
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า Olay Regenerist นี่ก็คือสำหรับ
ลดเลือน
ลบเรือนเฮ้ยไม่ใช่ลบเรือน
ริ้วรอยประสบการณ์นั่นเอง
ค่ะเดี๋ยวรับรางวัลแล้วก็ถ่ายรูป
อันนี้
อยู่ตรงกลางเลยค่ะมาอยู่ตรงกลางเลยค่ะอ่ะถ่ายรูปกับพี่ๆเดอะสตาร์อีกครั้ง
ให้แม่
จริงๆนี่ต้องบอกว่าดูจากสมาชิกทีมพี่นะ
ครับผม
ชนะตรงปีเกิดจริงๆพี่
เฮ้ยพี่เขาอายุน้อยนะครับ
แล้ว
ว่าพี่แอแก่แล้ว
อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ข้างหลังเป็นไรครับ
โอ้โหดู action พี่เขาซะก่อนแน่ <laughs> สุดยอดเลยค่ะ
จริงๆผมว่าผมอยากเห็นพี่แอ้แบบสะบัดผมอะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนกำลังรอคอยมินิคอนเสิร์ตอยู่เราจะให้คนที่คนที่เด็กสุดค่ะ
ครับผม ใช่แล้วก็เซ็กซี่สุดด้วย
ใช่ครับผมร้องก่อนเลยแล้วกัน
โอ้โห
ยัง
แม่
เอ้า
อายุน้อยสุดด้วย
ให้เซนร้องก่อนละกันนะคะ
ครับผม
ค่ะนะคะเดี๋ยวให้พี่รุธนะคะกับฟลุ๊กไปพักก่อนได้ไหมจ๊ะ ได้ ได้จ้ะเอาตบมือให้กับ ตบมือให้กับพี่รุธกับฟลุ๊กก่อนละกันนะคะเดี๋ยวมาร้องเพลงต่อค่ะเชิญเซนเลยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ มา อากาศข้างนอกนะครับไม่รู้จะฝนตกหรือว่าเป็นอากาศร้อนนะฮะเรามาร้องเพลงนี้กันเลยดีกว่าฤดูร้อน